Primavera ครับผม 150 2018 ไฟหน้า LED ไฟท้าย Donut ครับผม ระบบเบรก ABS สวยๆเลยครับคันนี้ ให้ดูรอบๆคันก่อนนะฮะ แปะสติกเกอร์ข้างมาเป็นลายมาริโอนะครับ เบาะแต่ง เป็นเครื่องยนต์ระบบ i-get นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด โฉมปัจจุบันเลยนะฮะ โฉมนี้ ได้ไปคุ้มๆเลยออกใหม่130,000กว่าครับผม แม็กตัดดำนะครับ ตรงรุ่น สีดำทำมานะฮะ แม็ก นี่ครับเบาะปาด ปาดเข้าทรงใหม่นะครับ มีลาย มีโลโก้เวสป้าด้วย กุญแจครบ2ดอก ภาษี 64 ครับ กันยา อีกปีกว่าเลยนะฮะ ไมล์ 19,000 กระจกแต่งปลายแฮนด์ RCB แท้นะครับ 2 ฝั่ง โลโก้แต่งนะครับ ชุบลมบาลอนนะฮะ ได้ไปคุ้มๆเลยครับคันนี้หล่อๆเลย พร้อมใช้งานเลยทีเดียว เครื่องยนต์นิ่งมาก สวยๆเลยครับคันนี้ ให้ดูระบบไฟนะครับ ไฟหน้า LED ติดนะครับ สูงต่ำติดครบนะครับ ไฟท้ายติดนะครับ ไฟ Donut แบบวงแหวน ไฟเบรกก็ติดนะครับ ไฟเลี้ยว ซ้ายหน้าหลังติดนะครับ ขวา หน้าหลังติดนะครับ เครื่องเงียบๆเลยครับ เครื่องข้างเงียบเลย จะให้ดูนะครับตำหนิก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นล้มแปะมา แล้วก็แปะสติกเกอร์ไว้นะครับ ตรงนี้ มีรอยเท่านี้จริงๆ ครับผม มีนิดเดียวครับ เปิดได้ครับ ถ้าลูกค้าอยากเปิด แต่ผมเห็นว่ามันสวยก็เลยติดไว้นะฮะ แต่ถ้าอยากให้เราเปิดให้เราเปิดได้ครับ เปิดแล้วเอาออกไปเลยนะครับ แต่ออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะส่งรอยให้ดูครับ ว่ามันเป็นรอยอะไรบ้าง ก็มีตรงนี้นะครับ มีล้มแปะมาพ่วงมากัน พ่วงกันจากตรงนี้ ลงมาฝั่งเดียวกัน แต่ตรงอื่นไม่มีอะไรครับ ปกติทั่วไปเลย สวยๆเลยครับ พร้อมใช้งาน โอเคครับ สนใจสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ